ไปค่ะ ตามไปดูว่าคุณลุงทำอะไรอยู่นอกบ้าน
เจอคุณลุงแล้วค่ะ คุณลุงกำลังพยายามที่จะเอาเหล็กออกจากล้อรถนะคะ ไม่รู้ว่าไปเหยียบจากที่ไหนมาเหล็กยา ขนาดเท่านิ้วก้อยปนิดเนี่ยค่ะ มันเสียบเข้าไปเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็ขนาดใหญ่อยู่นะคะ กำลังพยายามดึงออก
ตอนนี้ก็เจอแล้วนะคะว่าคุณลุงทำอะไรอยู่ คุณลุงพยายามที่จะเอาเหล็ก ออกจาก ล้อรถ กับกระบะนะคะ ไม่รู้ว่าไปเหยียบจากที่ไหนมานะคะ เดี๋ยว ป้านิดจะเดินไปที่อู่ของช่างใกล้ๆเนี้ยค่ะ ไม่ไกล เพราะว่าคุณลุงเขา ไม่สามารถที่จะเดินไกลได้นะคะ เขาปวดฝ่าเท้า ที่ได้ รับผลกระทบจาก สงครามเวียดนาม เดินมา จากข้ามถนนกลับบ้านนะคะ พอดีรถไฟมา รถไฟขนถ่านหิน โน่นขบวนยาวมากเลยนะคะ ยืนรอรถไฟ ให้รถไฟผ่านไปค่ะ ยืนรอก่อนเนาะ